Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
อนาคต E-Commerce ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสอง คือสนามแข่งขันนานาชาติ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ก็ episode นี้จะมาพูดคุยกันถึงทิศทางแนวโน้มของ E-Commerce ในบ้านเรานะครับ ที่ผมเห็นทิศทางที่เติบโตขึ้นมาไม่ใช่แค่ในปีนี้นะ ผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่หลายปีก่อนหน้านะครับ และมันส่งทิศทางอย่างชัดเจนนะครับว่าตลาด E-Commerce ประเทศไทยนะครับ จะไม่ใช่สนามแข่งขันของผู้เล่นในประเทศที่พูดภาษาไทยอีกต่อไป แต่มันจะเป็นสนามการแข่งขันระดับนานาชาติหลากหลายภาษาหลากหลายเชื้อชาตินะครับ ล่าสุดนะครับผมก็เห็นในแอปพลิเคชัน Marketplace ชั้นนำนะครับ ก็ปกติแล้วมันจะบอกแหล่งที่มาเนาะว่า seller หรือผู้ขายเนี่ยนะครับมาจากประเทศไหนสินค้าอยู่ในประเทศอะไรนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็จะคุ้นชินกันอยู่แล้วเนาะนะครับว่าผู้ขายคนจีนเนี่ยนะครับเข้ามา dominate มาสินค้าใน Marketplace นะครับทั้งใน Lazada ทั้งใน Shopee กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อย่างที่ผมให้ข้อมูลกับทุกๆท่านอยู่เสมอมานะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลเนี่ยผมก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าใน Marketplace เนี่ยนะครับทั้ง Lazada Shopee เจ ดี เนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศนะครับหรือเป็น cross border นั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่คือประเทศจีนนะครับ ล่าสุดนะครับผมเริ่มเห็นว่าผู้ขายเนี่ยนะครับมาจากนานาชาติเลยทีเดียวนะครับ เริ่มเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเช่นประเทศอินโดนีเซียนะครับใน Shopee เองนะครับมีการระบุแล้วนะครับว่าสินค้าตัวนั้นส่งจากอินโดนีเซียอืมนะครับ มาลงลึกกันนะครับว่าเทรนด์ตัวนี้เนี่ยทำไมผมถึงเห็นว่าปีหน้านะครับอีคอมเมิร์ซประเทศไทยจะเป็นสนามแบบนานาชาติเลยนะครับทีนี้ย้อนถอยออกมาดูภาพใหญ่นิดนึงนะครับข้อมูลเนี่ยของแอป Annie นะครับมีการวิเคราะห์นะว่าจากข้อมูลเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับแอปพลิเคชันที่คนไทยใช้ติดอันดับ top สิบ นะครับมีลำดับดังนี้ครับ อันที่หนึ่ง Facebook นะครับต่อมา YouTube ไลน์ Facebook Messenger นะครับอันนี้คือ สี่ อันดับแรกนะครับอันดับที่ ห้า คือ Lazada หก Shopee นะครับ เจ็ด Instagram นะครับแล้วก็ K plus เป๋าตังแล้วก็ เอส ซี บี อันนี้คือ สิบ อันดับ ผมเล่าตรงนี้เพื่อให้เห็นทิศทางอย่างชัดเจนนะครับว่านะครับ แอปพลิเคชันที่คนไทยใช้เวลากับมันเยอะๆนะครับมีคนไทยใช้เวลากับมันเนี่ยอันนี้คือวัดตามจำนวน monthly active user คือจำนวนคนใช้เลยนะนะครับทั้ง Android ทั้ง iOS รวมกันเนี่ยนะครับจะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าเป็นแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียมาเป็นอันดับแรกๆและหนีไป ติดกันเลยเนี่ยนะครับจากโซเชียลมีเดียหรือแชทเนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชัน e-commerce นะครับ Lazada กับ Shopee นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชัน e-commerce marketplace เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลนะครับกับพฤติกรรมของคนไทยปัจจุบันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับที่คนไทยเองก็เปลี่ยนพฤติกรรมมาช้อปปิ้งผ่านทาง e-commerce มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือแอปพลิเคชันและถ้าวัดจากเว็บไซต์นะครับจากข้อมูลจาก SimilarWeb เนี่ยก็จะเห็นทิศทางอย่างชัดเจนเหมือนกันนะอันดับสิบนะครับเว็บไซต์ Shopee นะครับแล้วก็อันดับที่สิบสี่คือ Lazada นะครับถ้านับจากเว็บไซต์เนี่ยนะครับอันนี้ข้อมูลเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบเช่นเดียวกันนะครับก็ลำดับจะสลับกันเนาะถ้าเป็นแอปเนี่ย Lazada มาก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเว็บไซต์ Shopee มาก่อนก็น่าสนใจนะครับว่าทั้งสองแหล่งนี้ก็ลำดับไม่เท่ากัน นะครับผมเลยจะวิเคราะห์ใน e-commerce marketplace ทั้ง Lazada กับ Shopee นะว่าผมเห็นอะไรนะครับล่าสุดเนี่ยจากการศึกษาข้อมูลนะครับ Shopee มีการเปิดโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Shopee International Platform นะครับโปรแกรมนี้คืออะไรครับนะครับโปรแกรมนี้จากที่ผมศึกษาดูนะครับเป็นโปรแกรมใหม่นะครับที่ Shopee เนี่ยมีการเปิดฟีเจอร์นะครับที่จะอนุญาตให้ผู้ขายนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ขาย เฉพาะ ในประเทศเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ Shopee กับ Lazada เนี่ยนะครับจะเอื้ออำนวยให้กับผู้ขายที่อยู่ในประเทศจีนกับในฮ่องกงสามารถที่จะนำสินค้าเนี่ยเข้ามาขายเปิดประตูสู่ผู้บริโภคหรือผู้ซื้อในภูมิภาค Southeast Asia ได้อย่างง่ายดายนะครับเว็บไซต์ Shopee เนี่ยจะมีเว็บเป็นภาษาจีนเลยนะครับ shopee dot cn นะครับถ้าผมจำไม่ผิดลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับจะเป็นเว็บไซต์ที่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนจีนเลยนะครับเข้ามาลงทะเบียนนะครับ Lazada ก็มี Last Global นะครับที่ ทำหน้าที่ในการ onboard ผู้ขาย onboard โรงงานจากในประเทศจีนเนี่ยเข้ามาตีตลาดนะครับในภูมิภาค Southeast Asia นะครับแต่อันนี้เป็นสิ่งใหม่นะครับอันนี้มันแตกต่างจากเดิมนะครับที่เดิมทีเนี่ยนะครับ Lazada กับ Shopee จะเปิดเน้นไปเฉพาะผู้ขายในประเทศจีนเพราะว่าเรียกได้ว่ามี volume เยอะนะครับมีมีผู้ขายมีโรงงานผลิตเยอะมีสินค้าเยอะเพราะฉะนั้นก็คุ้มที่จะไปทำก่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเริ่มที่จะมองทิศทางใหม่ๆแล้ว นะครับ Shopee เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับและก็อนุญาตให้กับผู้ขายเนี่ยนะครับในภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยสามารถขายระหว่างกันได้โดยที่ Pilot เริ่มที่ประเทศสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์นะครับเป็นประเทศ Pilot นะครับที่จะอนุญาตให้กับผู้ขายในสิงคโปร์นะครับสามารถลงทะเบียนนะครับและสามารถที่จะขายสินค้าของ seller ใน Shopee สิงคโปร์กระจายไปอีกห้าประเทศ ใน Shopee ในภูมิภาค Southeast Asia ได้แปลว่า ผู้ขายของ Shopee ในสิงคโปร์เนี่ยนะครับสามารถขายมาสู่ Shopee Thailand Shopee อินโดนีเซีย และอีกหลากหลายประเทศได้นะครับ สิ่งที่ Shopee จะเอื้ออำนวยให้กับผู้ขายในสิงคโปร์เนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อด้วยกัน นะครับข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องของ operation นะครับผู้ขายเนี่ยนะครับก็คือเขาเนี่ยมี list สินค้าอยู่ใน Shopee สิงคโปร์อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ Shopee จะทำก็คือมีการโคลนครับใช้วิธีการโคลนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ผู้ขายอาจจะมีสินค้าอยู่ หนึ่งพัน รายการ นะครับแพลตฟอร์ม Shopee ก็ทำหน้าหน้าที่โคลนออกมาเลยนะครับเอาสินค้าทั้งพันรายการนี้เนี่ยยัดเข้ามาใน Shopee ประเทศไทยได้เลยนะครับและไม่ใช่แค่โคลนในเรื่องของเอ่อข้อมูลสินค้านะครับก็มีการโคลนในเรื่องของราคา มีการแปลง currency นะครับทำ localize ต่างๆนะครับแล้วก็แปลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเข้าใจว่าอาจจะใช้ตัว Robot Translator นะครับในการแปลงแล้วก็ผู้ขายสิงคโปร์อาจจะต้องมาปรับ นะครับนิดหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าในสิงคโปร์เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักอยู่แล้วเนาะก็คิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะติดขัดอะไร นะครับอันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะครับคือการ localize ตัว shop นะครับออกไปสู่ตลาดต่างประเทศ นะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัว shop เนาะนะครับเวลาจะขายสินค้ามาสู่ตลาด local เนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ Logistic Payment Customer Service นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Shopee เนี่ยเขาจะให้บริการ localize ด้วยนะครับแปลว่านะครับผู้ขายที่อยู่ในสิงคโปร์เนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งปวดหัว ว่าจะส่งสินค้าตัวนี้เนี่ยไปให้กับ ผู้ซื้อที่อยู่ในประเทศไทยนะครับได้อย่างไรนะครับ Shopee มีการต่อกับ Local Logistics เอาไว้อยู่แล้วนะครับก็ใช้บริการ Logistics Local ตัวนั้นเลยนะครับ Payment นะครับก็มีระบบ Payment Local ของ Shopee ในประเทศนั้นอยู่แล้ว ก็แน่นอนก็เก็บเงินจากผู้ขายปลายทางได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับส่วน Customer Service อ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่า Shopee เนี่ยในตัว Pilot เนี่ยเขาทำแบบนี้ นะครับเขาจะตั้งทีม Customer Service ของ International Seller ขึ้นมานะครับ International Seller เนี่ยนะครับก็จะมี Customer Service ทีมนี้นะครับในการเป็นผู้ประสานงานนะครับ ซี เอส เนี่ยจะให้ข้อมูลตอบคำถามกับผู้ซื้อในเบื้องต้นนะครับผมเข้าใจว่าก็คงต้องมีการ train มาระดับหนึ่งแล้ว และสามารถที่จะตอบคำถามให้กับผู้ซื้อในภาษาท้องถิ่นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าขายมาในประเทศไทย เพราะฉะนั้น Customer Service ก็ต้องพูดภาษาไทยได้นะครับ ตอบได้ แปลว่าเวลาซื้อสินค้าจาก seller เนี่ยถึงแม้ seller นี้นะครับจะอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์แต่เวลาพูดคุยกันจะคุยปลอเป็นภาษาไทยเลยนะครับเพราะมีทีม Customer Service ของ Shopee ที่ให้บริการอยู่นะครับ และถ้าสมมุติว่า Customer Service ให้ข้อมูลไม่ได้ก็จะมีการทักไปพูดคุยกับผู้ขายอีกต่อหนึ่งนะครับโอเค ก็ผมเข้าใจเลยนะว่า Shopee คงตีความได้อย่างชัดเจนว่า robot เนี่ยไม่ช่วยนะครับจะให้ ผู้ขายมาพูดคุยโต้ตอบกันด้วยภาษาอังกฤษนะครับก็ผมคิดว่าก็ในมุมของผู้ซื้อก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับอย่างเช่นคนไทยก็ชอบอยากจะคุยภาษาไทยมากกว่านะครับอันนี้คือตัว service ข้อที่สอง นะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือจะทำตัวประสบการณ์การซื้อนะครับให้เป็นประสบการณ์การซื้อแบบ local เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาเปิดปิดของร้านค้านะครับก็ Shopee ก็จะบริหารให้เอาง่ายๆโดยรวมนะครับ Shopee เนี่ยนะครับจะสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ขายที่อยู่ในตลาดต่างประเทศเนี่ยนะครับเสมือนประหนึ่งนะครับสามารถขยายตลาดไปสู่ตลาดต่างประเทศได้โดยที่ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปตั้งออฟฟิศหรือสำนักงานในประเทศนั้นๆเลย นะครับจะเห็นทิศทางอย่างชัดเจนว่านะครับอันนี้คือทิศทางที่ สนาม การค้าออนไลน์เนี่ยนะครับจะเป็นสนามการค้าที่มันไร้พรมแดนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและผมเชื่อว่าปีนี้นะครับ Shopee จะ จะทดสอบในสิงคโปร์และปีหน้านะครับแน่นอนผมคิดว่าจะมีการขยายเปิดในอีกหลากหลายประเทศนะครับแปลว่าผู้ขายในสิงคโปร์จะขายไปได้อีกหลากหลายประเทศและทางกลับกันผู้ขายคนไทยก็สามารถที่จะขายไปสู่ตลาดต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น e-commerce นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ผมเห็นภาพว่าจะเป็นสนามการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ ทีนี้ไปดูกันอีกแพลตฟอร์มหนึ่งบ้างนะครับแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ Lazada นะครับ Lazada เนี่ยนะครับผมยังหาข้อมูลได้ ยังไม่มีข้อมูลไม่ค่อยเยอะนะครับแต่รูปแบบของ cross border เนี่ยต้องบอกว่า Lazada เนี่ยเขา strong แข็งแรงอยู่ละเพราะเขามีแพลตฟอร์ม e-commerce ที่ประเทศจีนอย่าง Tmall มีเถาเป่านะครับแล้วก็ Lazada เนี่ยนะครับมี section ของ cross border e-commerce ของตัวเองเลยชื่อว่า เอ่อ Laz Global นะครับตัว Laz Global เนี่ยนะครับก็คือมีการเชิญชวนนะครับจากข้อมูลนะผมเห็นข้อมูลที่ทางผู้บริหาร Lazada ให้ไว้กับบางกอกโพสต์เมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ นะครับบอกว่า Laz Global เนี่ยนะครับมีจำนวนร้านค้านะครับอยู่ เจ็ดหมื่น ร้านค้านะครับมาจากนานาประเทศเหล่านี้นะครับแน่นอนประเทศที่หนึ่งจีนนะครับฮ่องกง เกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาและยุโรปนะครับจะเห็นว่าหลากหลายประเทศเหล่านี้เนี่ยมากกว่า เจ็ดหมื่น ช็อปเลยทีเดียวนะครับที่ทาง Lazada เนี่ยนะครับจะนำพาร้านค้าเหล่านั้นในนานาชาตินะครับเข้ามาสู่ Lazada ใน หก ประเทศใน Southeast Asia นะครับและกระบวนการเนี่ยผมเชื่อว่าจะมี การบริการนะครับที่ช่วยให้ผู้ขายที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะขยายสาขาเข้ามาขายได้เสมือนสิ่งที่ Shopee ให้บริการนะครับและมีการให้ข้อมูลต่อนะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยรูปแบบของการจัดส่ง shipment เนี่ยนะครับจะมีการ Lazada จะช่วย ในการ import สินค้าเนี่ยเข้ามาในในประเทศ ใน Southeast Asia เนี่ยนะครับโดยการ import เข้ามาในปริมาณเยอะๆเป็น bulk นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับเลยต้องใช้เวลาในการขนส่งยาวนิดนึงนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยมีการลดลงมาแล้วนะนะครับก่อนหน้านี้นะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า วันนะครับก็ต้องบอกว่าทิศทางแนวโน้มผมเห็นได้อย่างชัดเจนนะทั้ง Lazada ทั้ง Shopee นะครับก็ไปในทิศทางที่จะนำพาผู้ขายนะครับให้ออกไปสู่ตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้นมองได้เป็นทั้งโอกาสและมองได้เป็นทั้งความท้าทายนะครับทุกท่านนะครับความท้าทายก็คือว่าถ้าคุณยังหยุดอยู่แค่ตลาด local ในพื้นที่สมมติคุณขายในประเทศไทยและคุณก็เพียงพอใจพึงพอใจแล้วว่าคุณจะขายเฉพาะในประเทศไทยนี่แหละนะครับการแข่งขันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น นะครับจะมีผู้เล่นนะครับผู้ขายที่อยู่จากนานาชาตินะครับปีหน้าไม่ใช่เฉพาะประเทศจีนอีกต่อไปละนะครับจะหลากหลายสัญชาติเข้ามานะครับเข้ามานำเสนอสินค้าแข่งกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทิ้งท้าย ถ้าคุณเป็นผู้ขาย e-commerce นะครับในแพลตฟอร์มของ Marketplace นะครับคำแนะนำสำหรับคุณคืออะไรนะครับมุมมองของผมคือว่าหนึ่งนะครับการที่คุณถ้าคุณยังทำตัวเป็น agent นะครับเป็น trader นะครับนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาและ mark up ราคาโดยที่ไม่ได้ใส่ value added เข้าไปนะครับอย่างมากเพียงพอจนผู้บริโภคเนี่ยเห็นว่ามีความแตกต่างกันกับแบรนด์หรือโรงงานที่สามารถที่จะมาขายเองแข่งกับคุณได้นะครับคุณเองจะอยู่ยาก คุณเองจะ ล้มละลายแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะผมเห็นกรณีศึกษามาแล้วครับว่านะครับเอ่อ seller บางคนนะครับก็นะครับเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการเลยนะครับของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับขายนาฬิกาที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ขายมาสู่ตลาด Southeast Asia แต่ก็ต้องบอกว่าเขาเจอความท้าทายนะครับว่า โรงงานที่ประเทศจีนเนี่ยเข้ามาตั้ง Official Shop ขายตัดราคากับเขาทำให้เขาเองเนี่ยต้องลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำตั้งแต่วันนี้แล้วครับ คุณจำเป็นที่จะต้องสร้างแบรนด์นะครับ e-commerce นะครับก็ในมุมของผู้บริโภคนะครับการซื้อขายเกิดขึ้นเพราะความเชื่อใจความไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้นได้เพราะ trust นะครับเพราะฉะนั้นราคาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจของผู้ซื้อแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องสร้างแบรนด์แบรนด์นั้นอาจจะเป็นแบรนด์ของสินค้าของคุณหรือไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของร้านค้าของคุณนะครับ ใส่ใจให้บริการนะครับ ลูกค้าทักมาขอข้อมูลเพิ่ม คุณต้องใส่ใจให้บริการนะครับหมั่นให้ข้อมูลสร้างการบริการสร้างเรตติ้งของร้านค้าของคุณให้ดี นะครับ ไม่ว่าร้านค้าคุณจะอยู่บน Marketplace หรือร้านค้าคุณจะอยู่บน Social Commerce นะครับ คนที่มาติดตามคุณ คุณต้องสร้างสร้างฐานของคนติดตามคุณบนช่องทางต่างๆเอาไว้แล้วนะครับ เพราะวันหนึ่งที่ถ้าคู่แข่งเข้ามาเนี่ย คุณอย่างน้อยคุณต้องมีฐานแล้ว คุณต้องมี digital asset ละคือสินทรัพย์ในยุคดิจิตอลนะครับ ซึ่งก็คือฐานลูกค้าของคุณนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือภาพที่ผมมองเห็น ในปีหน้า สองพันยี่สิบสอง นะครับว่า E-commerce ประเทศไทยจะเป็นสนามแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ คอนเทนต์นี้ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆในวงการนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe StartWithWai Podcast ได้ในทุกๆช่องทาง วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.